สวัสดีครับทุกคน มาวันนี้มาลุยกันสองคันแต่ผมครับขับตั้งแต่เช้าเลยสองคันนะเมื่อเช้าผมเอาคัน น้องผมไปปั้นมาคันผมนี่ติดจานเจ็ดอยู่ อยู่ท้าพี่บอยครับ ท้าข้าว นี่ท้านอกเข้าเอาไว้ตากข้าวนี่หลายตาก ทำไปนี่ครับเพน เพาะก้า นี่ครับ กอง เขาเรียกกองอะไรวะไอ้ดำๆลืมชื่อแล้วผมไป แกบแกบแกบดำครับ พอดีน้องกลับโรงเรียนไป ที่น้อยเดียวครับ <laughs> ห่างๆหน่อยได้โดนนี้เขาแตกนะเปิดน้ำมาแล้ววิดน้ำข้างในนู่นมีเครื่องดูดแป๊บเดียวครับ อ๋อไม่ต้องฉีดจ้าล็อก ดินออกดินนั่นมาเขาเรียกว่าดินก้นบ่อทุกคน แล้วเมื่อกี้ก็เอาไมโครมาครับแต่กลับไปแล้วเสร็จไปแล้วเอาเอาถนนออกแบบนี้แหละแข้งผมไทยไม่ไหวอาจารย์ใต้อาจารย์เจ็ดอยู่นะหกต้อง ดูครับดูดิน <laughs> เนี่ยเปิดแป๊บเดียวเอง ดีเหมือนกันนะ โหเมื่อเช้าป้าเขาตะกายดีโคตรแท่งเลยโอ้เขาผมไม่ทีคันเร่งหกศูนย์ด้วยมาเร็วจัดเลย ชินหกต้องมากกว่าครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วดิ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็ใส่ เอาหกซ่องขึ้นเดี๋ยวใส่หกศูนย์ใส่ ใบมีดผมผมผมใส่ขานมาแล้วเมื่อวาน ถ้าคันเล็กๆเนี้ยโอ้โห แอล ซี ศูนย์ชอบเลยครับ <laughs> รุ่นเล็ก นาเล็กๆดีครับรุ่นเล็กอะรุ่น L ไอ้คันผมมันมันใหญ่ ลำบากน้อย โคตรร้อนเลยครับ ขอกาสวยมากครับถ้าใครสนใจก็ ทักข้ามผมได้มาเพาะที่นี่ที่สุพรรณนะ อยู่ละแวก วัดซ้ำทองเนี้ย แต่ก็ อยากนะอยากพอก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวผมติดต่อให้ สวยมากครับกาสวย ใช้ได้เลย ไม่มีทางขึ้นทางลงกันดีเนี่ย <laughs> ดูโอ้โหโคตรเนี้ยว
ไม่ต้องเร่งมาก
ไม่ต้องเละมาก ดีเอาน้ำง่ายสบาย <laughs> ทำอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนี่ง่ายดีเปิดแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
หน้าลงหน้าแรงง่ายสบาย
ใช่มีแต่ขอสบายมีน้ำให้มีน้ำอย่างเดียว <laughs> พี่จะเอาอะไรตีอ่ะ
คนเนี่ยพี่แบบ
อ๋อ
ไหนคนลาก
อืม ใช่คนละ
ลูกของนี้
<laughs> อ่า แหมเก็บมุมให้ด้วย นะ ทีเดียวพอครับ <laughs> คนรู้เปล่า <laughs> อันนี้ทำไปอันเดียวดีจังดินพอเดี๋ยวพ่อกระดักโหดูค้อนครับ เลือกตรงนี้ สบายแล้ว เปิดน้ำครับแป๊บเดียวครับสบายเลยหน้าแรงทำง่ายครับ ขึ้นเลยผมไม่มีทางขึ้นนี่แหละ ขึ้นเลี่ยมนี้ก็ได้เนี่ยเลี่ยมเนี้ย <laughs> ได้ผ่าน เดี๋ยวเราผ่านดันน้ำดันครับไอ้ผ่านนี้มันเอาไว้แบบดันที่แข้งดีอะนู้นก็ดันดี แต่แค่มันกว้างกว่าอันนี้มัน อุ้มดินอันนู้นอุ้มดินดีกว่าเก็บงานได้ไว งานแห้งก็เก็บดีนะแต่ว่าเอาแบบดินแบบละเอียดนะโอ้โหแข้งจำไม่ไหวครับ นี่ฮะ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ ถ้าใครสนใจข้าวปลูกก็มาซื้อได้ที่นี่ โหดินเปลือะประหลานหมดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมใส่พังใส่นี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมต้องเดินทำเองแบบเล็กน้อยไม่เยอะหรอกดันน้อยเดียวดันง่าย อย่าให้น้องขึ้นมา อย่าให้มันถ่ายคลิปดีเปล่ายังหรือเปล่าไม่รู้นี่ เอาผมอย่างบังอะรีลุยดีกว่าครับ แห้งไง ทางนี้ทางนี้มันต่ำเนี่ยฮะให้ให้หนามไหมทางนู้นมันสูงครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านี่เรื่องไงจะให้น้องพวกมาถ่ายให้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ โอเคครับทุกคนผมก็เรียบร้อยแล้วมันไม่เยอะ ง่ายๆครับพอเดี๋ยวปั้นเก็บอีกทีนึงใช่ไหม น้ำท่วมหมดแล้วนี่ นี่ครับ ก้อนแต่ก้อนมันใหญ่อย่างนี้เลยครับไอ เข้าเป็นถนนแบบนี้ไง ลื้อตรงนู้นมาเนี่ยฮะก้อนเบลอเบลอเลยเนี่ย ตรงนี้มันลุ่มเขาเนี่ย พอเดี๋ยวปั้นเสร็จเดี๋ยวจะดูอีกทีวันนั้นแล้วก็ให้น้องลูบๆลูบๆเอาแค่นั้นแหละเรียบร้อย พอนี้เขาใช้คนลูบครับนี่ครับ ทำเป็นไปให้เรียบๆเขาไม่ใช้คูบหรือใช้คนเอา <laughs> แน่นอนเลยโหเขายันจัดเลย นี่ก็เดี๋ยวก็พอแล้วหนาวเดี๋ยวบอกนี่ นี่เขา ดูว่าโอ้โหดิน ซี่แบบ โอ้โห ซี่ช่วยมาเชียร์ดูก้อนเบลอเนี่ยปั้นยังไง เบื่อไอ้พวกดินพวกนี้มันเขาจะติดโรตารี่ครับโอเคเดี๋ยวมาปั้นเดี๋ยวดูอีกทีนึงหยิบนี้ก็นานหน่อยโอเคครับ โอเคเข้ามาดูกัน ตรงลุ่มครับ พี่ต้อยพอแล้วเนี่ยน้ำ เยอะจัด พอครับน้ำน้ำเยอะแล้ว ระวังท้อเขาอย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ดินแข็ง <laughs> ดินที่ดันมามันแข็ง ดูครับดังคลุบคลุบคลุบโอ้โห อืม อ่า โอ้ดินแข็งจัด นี่เขาเอาน้ำในส่วนนี้ครับตกมง ก็น้องผมมันชินรถไงครับผมไม่ชินรถหกทุ่นอ่ะไม่ได้ขับนานครับตั้งแต่มีหกต้องต้องปีแล้วขับมั้งไม่ขับมั้ง ตัวไม้ขับหกต้องครับ ถ้ามีคันหน้าด้วยผ่านด้วยมันหนักไง ลมๆผมไม่อยากใส่นะครับทอดมากกว่า ก็ นอกจากใครจะดันน้ำให้นั่นแหละปั้นแล้วก็จะดันนะพวกที่จะเอาไปครับ รวมยันคานเลยว่ามันหนักแบบ อันนี้ผมทำงานไปชั่วโมงนะครับ อุ้ย ยังกระหินเลยทุกคนเลย แต่ดินถนนไงครับมันแข็งไงโอ้ ยอดเลย ถ้าใบอย่างเงี้ยมันถ้าว่าไปจริงๆก็หักเลยนะ ใบเดิมดีกว่าครับ อันนี้ผมใบต่อมาไงลอตเตอรี่ตัวนี้โอ้โห แบบนี้มันจะกินน้ำมันแล้วหนักเครื่องฮึบฮึบฮึบอะ เสี่ยงลอตเตอรี่พังนะครับ เพราะว่าไม่รับจ้างก็ดีไปครับเราสายรับจ้างอยู่แล้วโอ้โหโดโดเป็นม้าเลย ถ้าผ่านไปได้ก็โอเคครับประสบการณ์เราทั้งนั้นเลย ถ้าความรู้ครับ อย่างเงี้ยเสี่ยงลอตเตอรี่พังไม่ใช่หรอก ต้องซ่านโอ้โห ไอ้อย่างงี้ต้องลอตเตอรี่ตัวที่ดำครับที่ว่าปลาดินแข้งก็ดีอย่างนั้นนะดีนี่ปันหินปันอะไรครับ ไอ้ของผมแล้วมันเออ วันนี้พวกก็เจอแต่ดินแข้งหัวปนหัว โอ้โหฟังเสียงก็เฮ้ยโอ้โห นะครับ ไม่ได้เรารับจ้างลุยถึงที่สุดอะ <laughs> เต็มที่ครับเต็มที่กับงานเขาไว้ เนี่ยเท่านี้เดี๋ยวต้องมาซ้ำเก็บอีก ก้อนใหญ่ๆใหญ่ <laughs> ไปตรงนู้นก็สบายครับ เมย์ก็จะตรงนี้เลย ที่จริงตรงนี้ทำตรงนี้ทิ้งตรงนี้ได้นะทุกคนเนี่ย ทิ้งได้หลายทางครับ อืมห้างเขาจะตกเหมือนคันผมเลย ตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผมขับห้างเขาจะตกตกเองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาหกซ่องมาป้าป้าตรงนี้ด้วยดีกว่า จะได้นั่นง่ายๆหน่อยโอเคครับผมสักครู่